มาแล้ว มีมใหม่ของน้องเกล พี่ๆแซวทำดีๆ ดาราสาวน้องใหม่ มีมใหม่มาแล้วค่ะพี่ๆ ยกครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจถึงออสเตรเลีย สำหรับครอบครัวของน็อตวิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์และชมพู่อารยา เราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวที่น่ารัก และอบอุ่นของพวกเขาเรื่อยๆผ่านโซเชียล และจะเห็นแฟชั่นนิสต้าอย่างแม่ชม และน้องเกล ที่หลายคนเห็นแล้วต่างทัก และชมความสวยความน่ารักกันจำนวนมาก ล่าสุดแม่ชมโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพคู่น้องเกล พากันไปกินขนมชิลๆ และหลุดโฟกัสแฟชั่นของสองแม่ลูกที่เข้ากันมากๆ มองมุมไหนก็บอกเลยว่าน้องเกลนี่แหละซุปตาร์คนถัดไปแน่นอน และก็ต้องโฟกัสท่าโพสน้องเกล เอาไปเป็นมีมใหม่กันได้เลย